สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการใช้ ตัว เกจวัดกำลังอัดนะครับเรามาวัดกันดูนะครับว่า รถ 53 มันกำลังอัดมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ และรถใช้งานอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับคนที่ ฉีดวัดอัตราส่วนไม่เป็นหรือว่าไม่แม่นนะครับก็เอาใช้เป็นที่วัดกำลังอัดนะครับดูที่ กำลังอัดกันก็ได้นะครับ งั้นอันนี้เป็นเกจวัดกำลังอัดของ API_TECH นะครับแกะกล่อง ก็ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะครับ ในชุดมันจะมาแบบนี้นะครับเป็นดิจิตอล ครับแล้วก็ทำการเปิด ครับ แล้วก็ทำการ ถอดหัวเทียน อันนี้เมื่อวานซ้อมนะครับก็ น้ำมันหนาไปนะครับสำหรับรถหัวฉีดสีแบบนี้ แล้วก็หมุนมือเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค นะครับเราก็มาดูกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยว นะครับ เราตั้งอันนี้ก่อนนะครับ ครับ มันจะมีเป็น ดูเห็นหรือไม่นะครับ PSI นะครับคือ เป็น นะครับ กิโลปัสอะไรนะ คาปา เป็นบาร์ ครับ ก็มี3ตัวนะครับเราก็วัดเป็น PSI นะครับวัดเป็น PSI เอาลองดู วัดจนให้มันนิ่งเลยนะครับ <laughs> ไปได้อีก ไปอีกไปอีก อีกยังไม่หยุดที่ นะครับ ก็ได้ที่100นะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ อยู่ที่250กว่าๆประมาณ260นะครับ ก็ถามว่ายังน้อยไปไหมครับ สำหรับ53ก็ยังน้อยไปนะครับ ยังน้อยไปนะครับสำหรับเกจวัดตัวนี้ น่าอยู่ที่280นะครับถึงจะ ดีกว่านี้นะครับแต่นี้ก็ เป็น53ร่างเดิมกล่องดีแมป มันก็อยู่ที่ เมื่อวานก็ซ้อมอยู่ที่901นะครับ น่าจะมี889ให้เห็นนะครับฉะนั้น นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นนะครับ ตัวปิดเปิดนะครับ ปิดนะครับอันนี้ปรับเป็นPSI หรือว่าเป็น K ปาเป็นบาร์เป็นนะครับได้4อย่างนะครับ อันนี้คือฐานนะครับ ก็ใช้ฐาน2ก้อนนะครับ ใช้ฐาน2ก้อน แล้วก็ สำหรับนะครับสำหรับรถ ใช้งานทั่วไปลูก53นะครับก็ อยู่ที่ถ้าเป็น E85 นะครับนะกำลังอัดก็อยู่ที่ประมาณ200พอนะครับ200ถ้าเป็นน้ำมันพวก9195นะครับกำลังอัดก็อยู่ที่ประมาณ180นะครับฉะนั้นสำหรับเกจวัดตัวนี้นะครับแต่ว่าเกจวัดแต่ละยี่ห้อ แต่ละค่าย มันจะไม่เท่ากันเราต้องมาเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ถ้าใช้ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวดิจิตอลนี้ก็ E85 อยู่ที่200นะครับกำลังอัด PSI 200ถ้าเป็น9195ก็ใช้ที่180ก็ได้นะครับไม่แก๊กสำหรับคนที่ฉีดวัดอัตราส่วน ไม่เขาเรียกว่า ยังฉีดวัดอัตราส่วนไม่แม่นหรือว่ายังฉีดวัดไม่เป็นนะครับส่วนใครที่อยากจะเรียนการฉีดวัดอัตราส่วนช่อง port หรือการคำนวณหลังวาล์วสปริงวาล์วนะครับก็ ลงเรียนกันได้ในราคาโปรนะครับ ในราคาโปรในราคา995 บาทนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ถ้าใครอยากได้นะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ เครื่องมือมันต้องใช้อันนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับก็ผมเอามา test ก่อนนะครับ test ก่อนว่ามันใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสแต่ถ้าคนที่ว่า ไม่ นั่นก็คือมันจะมีพลาสติกห่อมานะครับแต่อันนี้ผมต้องแกะแล้วก็ test ให้ดูก่อนนะครับเพื่อความชัวร์แต่ถ้าใครที่ไม่ต้องการให้แกะก็จะไปทั้งแบบห่อพลาสติกไปเลยนะครับฉะนั้นอย่าลืมการวัดกำลังอัด ไม่ว่ารถเดิมรถแต่งรถโม่ครับ เราก็วัดได้ทุกอย่างเพราะว่า ให้ดูเป็นเกณฑ์ไว้เหมือนเราฟิตเครื่องใหม่ให้ลูกค้า สมมติว่าฟิตเครื่องใหม่ให้ลูกค้ากำลังอัดอยู่ที่150พอขี่ไป 5-6 เดือนปุ๊บมาถึงรถมีอาการอะไรก็แล้วแต่ เราก็วัดดูก่อนว่ากำลังอัดมันยังเท่าเดิมไหมสมมติว่ายังเท่าเดิม150เราก็ยังไม่ต้องแกะเครื่องก่อนนะครับ เป็นข้อมูลไว้แล้วเราไปหาตรงอื่นนะครับหัวเทียนอาจจะบอดหรือคาบูตันหรือหัวฉีด นะรถหัวฉีดหรือว่าพวกแรงดันปั๊มติ๊กตกอะไรก็แล้วแต่นะครับเรามีเครื่องมือไว้ก็ดีนะครับก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้นะครับจากช่างภูธรสอนทำรถนะครับบ๊ายบาย